สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจินจินก็จะพาไปเที่ยวภูสิตาคาเฟ่แอนด์บริสโตนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ร้านภูสิตาคาเฟ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ หกสิบหก ท่าดี อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ การเดินทางก็ง่ายนะคะ เพราะว่าไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ เป็นคาเฟ่สวยๆ ไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ คาเฟ่สวยๆ บรรยากาศดีในช่วงเย็นๆ ไปจนถึงค่ำเลยนะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนักนะคะ ช่วงนี้นะคะจะมีลูกค้าค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะว่าเป็นคาเฟ่ที่เปิดใหม่และกำลังบูมอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ใครมานครแล้วต้องห้ามพลาดกับภูสิตาคาเฟ่ค่ะ และอีกอย่างนะคะสำหรับความสะดวกสบายของภูสิตาคาเฟ่นี้นะคะ ก็คือมีที่จอดรถที่สะดวกสบายเพียงพอต่อลูกค้า มีห้องน้ำบริการเพียงพอต่อลูกค้า และมีการวัดอุณหภูมิ มีแอลกอฮอล์ตั้งตามจุดบริการลูกค้าให้เข้ากับช่วงโควิด สิบเก้า นี้ด้วยค่ะ ปลอดภัยหายห่วง ไปเที่ยวกันได้ค่ะ อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะคะ และเว้นระยะห่าง สอง เมตรค่ะ สำหรับอาหารและเครื่องดื่มก็ไม่พลาดนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ มาคาเฟ่แล้วเราต้องมีเครื่องดื่มติดไม้ติดมือและขนมเค้กแสนอร่อยนะคะ ถือว่าอร่อยมากเลยค่ะ สำหรับนะคะ การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะของภูสิตาคาเฟ่นี้นะคะ ก็คือนะคะมีส่วนร่วมของชุมชนนะคะ ก็คือมีคนในชุมชนนะคะ มาเป็นพนักงานในร้านนะคะ ก็หาจากคนในชุมชนนะคะ แล้วก็นะคะความยั่งยืนของคาเฟ่นี้นะคะ ก็คือไม่ทำลายธรรมชาตินะคะ แยกโซนที่เป็นจุดของการ จุดที่ลูกค้าถ่ายรูปนะคะ แล้วก็จุดที่เป็นเปิดร้านคาเฟ่ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นจุดชมวิวนะคะ ก็คือแยกกันเป็นโซนเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ลูกค้านะคะ ไปทำลายทรัพย์สิน แล้วก็ธรรมชาตินะคะ ให้มันเสียหายค่ะ และทางร้านนะคะ ก็คำนึงถึงขีดความสามารถนะคะ ของทรัพยากรด้วยนะคะ คือรับลูกค้าให้เพียงพอนะคะ ไม่รับลูกค้าเกินปริมาณค่ะ ถือเป็นคาเฟ่ที่เปิดใหม่ที่น่าสนใจอีกหนึ่งคาเฟ่เลยนะคะ ของจังหวัดนครศรีธรรมราช มีความพร้อมในด้านของต่างๆ อาหารเครื่องดื่มก็แสนจะอร่อยมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะมากมาย อยากให้เพื่อนๆทุกคนลองไปเที่ยวกันนะคะ กับภูสิตาคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทค่ะ บ๊ายบาย